วันนี้นะคะ คุณบอกรักตัวคุณเองแล้วหรือยังนะคะ ได้เวลาที่พวกเราจะต้องตกหลุมรักตัวเราเองแล้วล่ะค่ะนะคะ แทนที่จะนั่งรอคอยนะคะ ใครบางคนจะมารักเรานะคะ สู้นะคะเราเนี่ยนะคะบอกรักตัวเราเองและก็หลงรักตัวเราเองกันดีกว่าค่ะนะคะ นี่มันเป็นเรื่องราวของชีวิตยุคใหม่กับพลังนะคะ พลังงานที่อยู่ในตัวเราที่ทุกคนจะต้องรู้ว่าพลังงานของความรักนะคะ เป็นคลื่นของความรักนะคะ เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่นับประมาณไม่ได้ค่ะ แล้วมนุษย์นะคะไม่มีใครเติบโตยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังงานความรักที่ต้องการได้อีกแล้วล่ะค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะจงลุกขึ้นมาปฏิวัตินะคะ ให้ชีวิตของเราจงรักตนเองค่ะ มันบอกรักตัวเองในกระจกบ่อยๆค่ะ แรกๆเดิมทีนะคะ เมื่อสองปีก่อนเนี่ยก็ต้องสารภาพกับทุกคนค่ะ เมนทอร์จีจี้ก็เคอะเขินเหมือนกันในการที่จะบอกรักตนเอง เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำ แต่วันใดวันหนึ่งนะคะ ที่ลุกขึ้นมาทำ มันก็จะเป็นเรื่องราวของการนะคะ ค่อยๆขจัดในเรื่องความเคอะเขินออกไป จะเกิดความเคยชินนะคะ จนกระทั่งเกิดเป็นนิสัยใหม่ๆ ในเรื่องราวของการที่นะคะเข้ามาบอกรักตนเองในหน้ากระจก และก็จ้องตาตัวเองนะคะ อย่างซื่อสัตย์ว่าฉันรักเธอจริงๆนะคะ วันหนึ่งนะคะมีโอกาสได้เจอนะคะ YouTube ของท่านอาจารย์วันชัยนะคะ มีการขึ้นหัวข้อว่าบอกรักตัวเองนะคะ หกหมื่น ครั้ง ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีอย่างฉับพลันนะคะ นี่เป็นเรื่องราวสิ่งที่เมนทอร์จีจี้ตีโจทย์อยู่สักพักหนึ่งนะคะ จนกระทั่งนะคะเข้าอยู่ในการเชื่อมโยงสนามพลังงานความรักจากห้องผู้สร้าง เรียนรู้ว่าทำไมจะต้องเชื่อมโยงต่อสนามพลังงานความรักนะคะ เพราะนี่เป็นเรื่องราวสนามพลังงานที่จะนำพานะคะ ในเรื่องราวของความสำเร็จเข้ามาในชีวิต และการที่เราจะใช้ในเรื่องการเชื่อมโยงสนามพลังงานความรัก มันเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ได้มีตรรกะนะคะ ไม่ได้มีการที่จะต้องนะคะมั่นหมายปั้นมือว่าจะได้รับนะคะ การตอบแทนทางด้านความรักกลับมาเป็นรูปธรรมหรือความรู้สึกยังไง แต่เป็นเรื่องราวของการรักนะคะ แบบไร้เงื่อนไข ไร้กาลเวลาและไร้เหตุไร้ผล แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการรักนะคะ ที่เชิงชู้สาว เชิงละโมบโลภมากอยากนำของคนอื่นมาเป็นของเรา หรือในเชิงที่นะคะทำผิดศีลผิดธรรมค่ะ แต่กลับกลายเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นความรักโดยความเมตตาและเป็นการที่อยากจะให้ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเริ่มต้นจากการที่ รักและให้อภัยรวมทั้งเมตตากับตนเองแล้วนะคะ เราก็จะมีพละกำลังนะคะที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเราอย่างมหัศจรรย์ หลังจากนั้นแล้วเราจึงจะสามารถแบ่งปันความรักที่เรามีนะคะเต็มล้นนะคะพ้นประมาณในตัวเราเนี่ยให้กับคนรอบข้างเราได้ ให้กับครอบครัวที่เรารักได้ ให้กับนะคะในสิ่งที่นะคะเราต้องการให้สังคมและประเทศชาติได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เรายังไม่ได้รักตนเองเลยนะคะ มันจะนะคะจะมีพละกำลังอะไรไปนะคะรักและก็ใส่ใจคนอื่นได้เล่านะคะ วันนี้จึงฝากเป็นหัวข้อนะคะสำหรับทุกคนทุกท่าน เพื่อที่จะให้ทุกคนทุกท่านน่ะหันหลังกลับนะคะมามองตัวเองหน้ากระจกนะคะหรือหันหลังกลับมาพิจารณาความรู้สึกนะคะที่รอคอยตัวเราเองบอกรักตัวเราเองก่อนที่จะไปนะคะออกไปภาคสนามหรือจะไปสู้รบปรบมือหรือจะไปทำหน้าที่การงานสิ่งใดๆค่ะ เพราะพลังความรักเมื่อไหร่ที่มีอยู่เต็มกระเป๋านะคะหรืออยู่เต็มทุนในหัวจิตหัวใจเราแล้วแล้วก็มันสามารถเป็นพละกำลังนะคะให้เราไปนะคะอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์อย่างนะคะที่มันมีนะคะบททดสอบขนาดไหนเราก็ยังสามารถที่จะนะคะมีสติสัมปชัญญะในการต้านทานหรือแก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ เพราะความรักเมื่อเข้มแข็งเมื่อไหร่ มันก็เป็นลายเส้นเป็นลายเซ็นของชะตาชีวิตเราว่านะคะเรามีนะคะในเรื่องราวคุณสมบัติและมีความนะคะเข้มแข็งในสภาวะจิตใจ หรือสตรองเพียงพอในการที่ข้ามพ้นได้ทุกมิติของปัญหาค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะอย่าลืมทีเดียวเชียวค่ะ จงบอกรักตัวเองหน้ากระจกนะคะฉันรักเธอนะคะหรือฉันรักเธอมากนะจ๊ะอ่ะอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความรู้สึกนะคะในการที่จะสื่อสารกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ